สวัสดีผู้ชมช่อง Ashura Aong ทุกท่านนะครับ ผมอ๋อง วันนี้เราก็จะมารีวิวของเล่นชิ้นใหม่นะครับ เป็น Nintendo Switch Lite รุ่น Limited นะ Hyrule Edition ตัวกล่องของมันก็จะเป็นกล่องแบบกล่องเล็กนะครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นของศูนย์ไทยนะครับ ราคาที่ติดที่กล่องนี้ประมาณ 6,900 แต่ว่าเครื่องที่ผมได้มาในราคา 5,000 กว่าบาทนะฮะ แล้วแต่ว่าใครกดคูปองนะครับ เครื่องนี้เพิ่งออกเมื่อวานนี้นะครับ จริงๆมันก็เป็นสินค้า pre-order นะครับ สดๆร้อนๆเลยครับ ก็เลยมาลองทำคลิปรีวิวให้ท่านผู้ชมดู นี่ฮะ คือจริงๆผมแกะออกมาแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะมาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะฮะ ซึ่งของมันก็เอาออกมาหมดแล้วเนาะ อันนี้สมัยใหม่นะครับ พวกของต่างๆก็จะมีน้อยนะฮะ คู่มืออะไรก็จะไม่ค่อยมีนะครับ เนี่ย ข้างในก็มีแค่กระดาษนะฮะ กับใบรับประกันนิดๆหน่อยๆนะครับ จริงๆของผมเอาออกมาจากกล่องแล้วนะฮะ ก็มีที่ชาร์จของ Nintendo แท้ อันนี้ใช้กับตัวที่เป็นตัว OLED หรือตัว Nintendo Switch 2 ก็ได้นะฮะ เพราะว่าเป็นที่ชาร์จที่ใช้ไฟกำลังไฟเท่ากัน แล้วก็อีกอันนึงในเครื่องก็จะเป็นตัวของเครื่อง Nintendo Switch Lite Hyrule Edition นะฮะ ตัวเครื่องเป็นสีทอง ส่วนปุ่มก็จะเป็นสีดำนะฮะ อันนี้ผมลงเกมแล้วก็สมัคร Nintendo Account ล่วงหน้าไปแล้วนะครับ ก่อนที่จะมาทำคลิปนี้จะได้ไม่เสียเวลาท่านผู้ชมนะ เรามาดูกันว่า ตัวเครื่องมีลักษณะยังไงนะฮะ คือการจับนี่จะเป็นพลาสติก แล้วก็ตัวปุ่มเนี่ย ก็จะเป็นแบบพลาสติกพ่นนะฮะ อันนี้ตัวใส่ตลับเกม เป็นฝาปิดนะครับ ดูงานดูเรียบร้อยดี อันนี้ปุ่มบวก ปุ่มลบเป็นการเพิ่มลดเสียง ตลับเกมจะใส่ด้านบน เนี่ยแบบนี้นะฮะ ตัวฝาปิดนี่ก็ ดึงขึ้นมาได้นิดหน่อยนะฮะ เนี่ย สำหรับปุ่ม ทิศทางนะเป็นปุ่มบวก แล้วก็มี ส่วนปุ่มอนาล็อกก็เป็นสีดำ เป็นพลาสติกสีดำนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองเข้าเกมดูกัน อันนี้เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียง เขาจะพ่นสีเหลืองคล้ายๆสีทองเอาไว้นะ อันนี้ปุ่มเปิดปิด กดค้างไว้ก็เป็นการ ปิดเครื่อง แต่ตอนนี้ผมยังไม่ปิดนะ ยัง ขอลอง เข้าเกมดูก่อน โดยรวมตัวเครื่องก็ค่อนข้างจะสวยงามนะ พลาสติก ที่ใช้ก็ดูดีเลย พ่นสีทองมา ช่วงนี้ก็มีประเด็น เรื่อง ทองกันอยู่นะฮะ ด้านหลังมีตราสัญลักษณ์ราชวงศ์ Hylian Crest อยู่ ยังไม่มี เนื้อทองอะไรเลย พ่นสีอย่างเดียว เนี่ย ดูจากรอบๆของเครื่องนะ ด้านล่างก็จะเป็น ที่ใส่ micro SD card ใส่ด้านล่างนะฮะ ส่วนด้านหน้าตรงมุมขวาล่างก็มีตราสัญลักษณ์ Triforce อยู่ อันนี้ยังไม่ใส่ อ๋อ ตัวเครื่องเนี่ย ความจุมัน 32 กิก แล้วก็ ความกว้างของเครื่องประมาณ 91 มิลลิเมตร นะ ความยาวของเครื่องนี้ก็จะประมาณ 208 มิลลิเมตร หรือประมาณ 20 เซนนะฮะ ความยาว ความสูงก็ประมาณ หรือความหนาของเครื่องเนี่ย ก็จะประมาณ 13.9 มิลลิเมตรนะ หรือประมาณเซนหนึ่ง เซนกับ 3 ประมาณเซนนิดๆฮะ มาลองเข้าเกมเซลดากันดู ทดสอบเครื่อง ตัวจอนี่เป็นจอ IPS แล้วก็ แปะกระจกทับมาอีกทีมีแสงสะท้อนนะฮะ มีการสะท้อนเห็นตัวผมด้วยนะฮะ เวลาถ่ายเนี่ย ก็คือเป็นจอกระจก ก็เลยมีแสงสะท้อน จอ IPS นี่ไม่ว่าเราจะเอียงมุมไหน ก็ควรจะเห็นภาพได้นะ คือภาพค่อนข้างจะ สวยเลยนะฮะ แต่ว่าอันนี้ถ่ายผ่านจาก โทรศัพท์มือถือของผมมัน คือภาพมันอาจจะ drop ลงไปนิดนึง นะคุณภาพภาพมันอาจจะลดลงไปหน่อยนึง เสียงก็ใช้ได้ คือไม่ได้เบา หรือก็ไม่ได้แบบว่า ดัง อะไรมากมายนะฮะเพราะว่าตัวลำโพงนี่เขายิงลงข้างล่าง ของตัวเครื่องนะไม่ได้ว่าเจาะรูด้านหน้าแล้วก็ ให้ลำโพงเข้าหาคนเล่นนะฮะ ก็ โดยรวมคุณภาพก็ ใช้ได้นะครับผมก็รู้สึกโอเคนะรู้สึกดีนะ คือไม่ได้รู้สึกว่า เครื่องนี้มันแย่กว่า Nintendo ตัว OLED ที่ผมมีอยู่นะ อาจจะใช้เป็นเครื่องสำรองนะเพราะว่าน้ำหนักมันเบา แค่270กรัม ตัว OLED นี่หนัก420กว่ากรัมนะต่างกันตั้ง150กรัมอ่ะ ก็ถือสะดวกดีครับ เดี๋ยวจะมา ลองเปรียบเทียบกับเครื่อง OLED ดู คือตัวเครื่อง OLED นี่สามารถต่อทีวีได้ ตัว Switch Lite นี่มันต่อทีวีไม่ได้นะ แล้วก็คนที่ ไม่คิดจะต่อทีวี อยากจะเล่นเกมแบบสบายๆเบาๆ แล้วก็พกติดตัวไปไหนมาไหนนะครับอาจจะกังวลเรื่องจอภาพว่า กลัวว่าภาพมันจะไม่สวยแต่ผมว่าจอมัน คือมันมีความใกล้เคียงกันนะ ถึงข้างบนจะเป็น OLED แต่ข้างล่างมันเป็น LCD แต่มันเป็น IPS นะฮะ ภาพมันสีค่อนข้างจะตรงเลย เนี่ย ดูแล้วก็ ไม่ได้รู้สึกว่ามัน คุณภาพมันจะแย่เลยนะฮะ อาจจะดูใกล้เคียงกันด้วยนะ ที่ข้างบนที่เป็นจอ OLED ส่วนข้างล่างเป็นจอ IPS โอเคงั้นวันนี้ก็พอแค่นี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ มารีวิวของเล่นกันวันศุกร์นะฝนตกไม่รู้จะไปไหนก็นั่งเล่นเกมกันที่บ้าน เดินทางก็ลำบากนะขอให้ทุกคนมีความสุขทุกคนครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ